ก็สีแดง
ทับทิมสวยๆจากอิสราเอล
ทับทิมหวาน
ทับทิมหวานครับ ครับ ทับทิมหวาน นี่มาสับช่อครับ แต่งช่อทับทิม อันนี้ก็มีครับนี่ อันนี้แดงแล้ว ต้นนี้แดงแล้ว ลูกผสมคือใดบุนี่ แดงจึ่งครึ่งแล้ว มันสุกแล้วติซุมนี่ โอ้ย เบิดหมู่มีต้นเดียวครับพี่น้อง <coughs> เบิดหมู่มีต้นเดียวเลย แดงจึ่งครึ่งแล้ว นี่แหละ เฮ็ดงานฟรีครับ ซื้อเลขก็บ่ถืก ออกเลขแม่น้ำหนึ่งเบิด บ้าบอคอแตกอีหลีว่ะ เจ้ามือนอนอูเลย มีแต่เจ้าของนี่ล่ะ หาเงินใช้หนี้ค่าเลข ให้จ่มแหน่เด้อ